สวัสดีครับ ผมเกษมทิพยเมธากุลที่เห็นอยู่ตรงนี้มันคือ Concert Black Series Snare Drum จาก Majestic ใบนี้ครับ เอ็ม ซี เอส หนึ่งสี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอ ขนาด สิบสี่คูณห้า และใบนี้ เอ็ม ซี เอส หนึ่งสี่หกห้า เอ็ม เอ ขนาด สิบสี่คูณหกจุดห้า ครับ ก่อนที่ผมจะให้ฟังเสียง Snare Drum ทั้ง สอง ใบนี้นะครับ ขออนุญาตพูดถึงจุดเด่น ห้า ข้อ ที่ทำให้ Concert Black Series Snare Drum ของ Majestic มีความน่าสนใจจนผมต้องเอามาโม้ให้ฟังในวันนี้ครับ หนึ่งครับ เรื่องของ body ครับ body กลองรุ่นนี้นะครับทำจากไม้เมเปิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และแน่นอนครับความมหัศจรรย์ของไม้เมเปิลเป็นที่รู้จักกันอย่างดีครับ กับเรื่องของการควบคุม dynamic ทั้งเบาไปหาดังได้อย่างง่ายดายนะครับ และโทนเสียงครับ โทนเสียงกลางและโทนเสียงต่ำที่อบอุ่นครับผม นี่คือข้อเด่นของ body กลองรุ่นนี้ครับ สอง ฮาร์ดแวร์ของกลองรุ่นนี้ทำจาก Black Nickel นะครับ ที่มีความแข็งแกร่งและแข็งแรงเป็นพิเศษ ส่วนการออกแบบส่วนของขอบนะครับ เป็นการออกแบบพิเศษที่ใช้ชื่อเรียกว่า Sonic Saver ครับ Sonic Saver คืออะไรนะครับ Sonic Saver คือการออกแบบขอบแบบพิเศษครับ ถ้าเราเอามือสัมผัสดูนะครับ รอบๆ จะเห็นว่าขอบของกลองเนี่ยจะมีลักษณะที่โค้งแบบนี้นะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราตีกลองนะครับ ขอบจะเป็นตรงแบบนี้ถูกไหมครับ หนังกลองแล้วก็เป็นขอบตรงแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ครับ Sonic Saver นะครับ จะโค้งแบบนี้นะครับ เวลาเราตีกลองนะครับ แล้วหนังกลองมันเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ เสียงจะลอยขึ้นไปใช่ไหมครับ มันก็จะโค้งครับ แล้ววนกลับมานะครับทำให้หางเสียงของกลองนั้นเนี่ยยาวเป็นพิเศษครับ และแน่นอนครับสำหรับกลองคอนเสิร์ต เวลากลองเสียงยาวเนี่ยก็จะทำให้กลองเนี่ยพุ่งทะยานไปได้อย่างมีอิสระเลยครับ สาม ระบบล็อกสาย snare แบบ Piston Action ครับ เป็นระบบล็อกที่ทรงพลังมากๆครับ นี่เป็นกระเดื่องแบบนี้นะครับ ขึ้นลงนะครับ ปกตินะครับสายของ snare เวลาล็อกเนี่ยก็จะมีตัวหมุดที่หมุนสำหรับความตึงของสาย snare ด้วย แต่ตัวนี้ครับนี่สังเกตนะครับจะเป็นฟันเฟืองล็อก เป็นแบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องของการที่ snare จะคลายตัวเนี่ยหมดไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบล็อกที่ทรงพลังจริงๆครับ สี่ สาย snare แบบผสมระหว่างสายเหล็กถักกับสายเหล็กชุบ ให้มิติของเสียงแส้ตั้งแต่เบาไปดังได้อย่างชัดเจนครับ ห้า ครับ เรื่องของราคานะครับสำหรับ Concert Snare ใบนี้นะครับ สิบสี่คูณหกจุดห้า ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ และใบนี้ครับ สิบสี่คูณห้า ครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ใช่แล้วฮะ ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ กับราคานี้นะครับ ตอนแรกที่ผมรู้ราคามาก็ตกใจเหมือนกันนะครับ กับสเปคแรงๆแบบนี้ สามารถทำราคานี้ได้จริงๆเหรอ แต่มันคือเรื่องจริงครับ ต่อไปผมจะให้ฟังเสียง snare รุ่นนี้นะครับ ทั้งสองใบเลย โดยผมจะให้ฟัง สาม แบบครับ แบบที่หนึ่งคือแบบไม่ mute เลยนะครับ แบบที่สองคือ dot mute และแบบที่สามคือ full mute ครับ จะให้ฟังแบบสลับกันเลยนะ สองใบเราจะได้ยินเสียงอย่างชัดเจนและความแตกต่างครับผม เป็นยังไงบ้างครับ กับศักยภาพของ Concert Black Series Snare Drum จาก Majestic ครับ หวังว่าใครหลาย ๆ คนคงจะชอบนะครับผม ใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Kasem Channel ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดี ๆ แบบนี้ออกมาอีกครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ